สวัสดีครับ MU NINE Channel นะครับ วันนี้แอดเจอยู่กับพ่อผู้ใหญ่นะครับ
ไม่รู้ใครมาเยอะเนี่ย มีนักข่าววิ่งมาลืมเลย
อะไร
อื้อหือ
โอ้วิ่งไปอีกแล้วอะไรครับอะไรครับ
ตกใจ
อะไรครับ
สะดุดกับนักข่าว
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับไปไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
เอาแล้ว
ตามตาม
เออต้องปล่อยตัว
ตามเดี๋ยว
ต้องปล่อยตัวท่านก่อน
ไปดิ
ไม่ได้ข่าว
ต้องปล่อยตัวท่านก่อนนะครับ เพราะว่าดึงแกสัมภาษณ์นานแล้ว เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่งอน
เมื่อกี้ถามถามถามอะไรพ่อผู้ใหญ่ครับ
เอาละเดี๋ยวก่อน สำหรับคลิปนี้
ถามอะไรพ่อผู้ใหญ่
เดี๋ยวคนนี้ดีกว่า เกี่ยวกับการจัดงานเกี่ยวกับการจัดงานของลุงพล
อ๋อ จะถามพี่อ๋อจะถามพี่อ๋อเหรอ
พี่อ๋อแกได้ชัดกว่าเพราะแกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แกมีสาระนิดนึงนะพี่อ๋อเคลียร์นี่
งานการจัดงานการจัดงานไงครับพี่อ๋อ
เมาครับผมเมาเมาครับเมากินน้ำยาเมาครับเมา
ไม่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 
ไม่ไม่เมาครับเมาเมาเมาครับเมาพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเมาเมาเมา
บรรยากาศตอนเย็นนะครับ
อะไรครับจะเอาอะไรครับว่ามา
ไม่งานงานอะไรงานอะไร
เพราะงานที่เราจะจัดกันนี่แหละคือห้ามทุกอย่าง
อืม
ก็อยากอยากรู้จากปากผู้ใหญ่ด้วยเมื่อเมื่อเมื่อกลางวันเมื่อเมื่อกลางวันพี่ก็ถามแล้ว แต่ผู้ใหญ่ขอ
ครับ
ขอยังไม่ตอบ
อืม
ตอนเย็นจะมาให้คำตอบเออก็คำตอบเริ่มคือ คือเราจะพยายามจะไปฝืน เพราะเราตรงจุดจุดตรงเนี้ยของเรามันเป็นประเด็นอยู่อย่าไปทำอะไรที่มัน
ครับ ก็ปฏิบัติตาม
ที่จะเป็นประเด็นอ่า คือเราเงียบๆเหมือนเราที่ทำกันทุกวันเนี่ยดีละอย่าไปเพิ่มเติมแต่งแต้มแต้มสีอะไรเพิ่มมากกว่านี้
ครับครับ
เดี๋ยวมันจะมีประเด็นให้ลุง
ปวดหัว
ปวดหัวโอเคคือเขาว่ากับปวดหัว
โอเคนะครับโอเคครับ ขอบคุณพี่อ๋อนะครับเออทักทายพี่ดอนหน่อยพี่ดอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อือหือรออีกแล้วพี่ดอนของเรา
แอดพี่จ๋าโอ้โหโอ้ยมาจากไร่จากสวนก็มาก็เหนื่อยเลยร้อนมากเลย
มา มานานยัง
ก็ไม่นานเท่าไหร่ครับ
อืม
ก็เพิ่งมาครับผม
เฟี้ยวอ่ะพี่ดอนโคตรเฟี้ยวอ่ะดูสไตล์การแต่งตัวของพี่ดอนนะครับ Impossible นะครับ
ครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ผมก็สไตล์อย่างนี้
ใช่ครับวัยรุ่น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 
เหมือนเดิมครับ ตัวผมและผมเหมือนเหมือนเดิม
เฟี้ยวอ่ะพี่ดอนโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ร่างกายไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ครับผม
เป็นไอดอลของใครหลายคนนะครับ ไอดอลไอดอล
ไอดอนไอดอนวะ
อันนี้ไอดอล
ไอดอนไม่ใช่ไอดอลไอดอลไม่เอาละไอดอลเอาไอดอนเอา
โอเคนะ
มาดิแม่
สวัสดีครับพี่อ๋อสวัสดีครับ
อ่าพี่ดอนหาพี่อ๋อหน่อยหาพี่อ๋อหน่อย
เอา
พ่อสูงพ่อสูงเขาให้เล่นสงกรารไหมจะไปเล่นสงกรารด้วย
มันได้เล่นครับผม
โอ
ถ้าจะไปเล่นไปเล่นที่สวนเลยครับ
้ สองคนละ
ไปไหมสองคนเรา
สองคนเราเนาะ
สวนยาง
สองคนเราครับผม
เคยเข้าไปยังเรา
ครับผมเนี่ยพี่จ๋
ยังครับ
เอ้ย
เดี๋ยว
า
เดี๋ยวจะจัด
ถ้ามีโอกาสจะเข้าไป
เอ
เดี๋ยวจะจัดนี่
ครับ
ฟยูนนะครับสวัสดีครับคุณโดนสวัสดีครับผม
แหละเดี๋ยวจะไปเนี่ย
โอเคนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุด
มาอะไรครับ
ก็ต้องถามแม่ผู้ใหญ่
ตรงนี้แกปั้มเขาได้ยัง
ไม่ได้ปั้มหรอกครับผม
เขาปั้มเลย
ไม่ได้ปั้มไม่ได้ปั้มอะไรหรอกครับ
โอ้ยหนอรุ่นไม่ขึ้นสักทีเลย
เพราะผมกลัวเพราะเขาเป็น
ผู้ใหญ่เนาะ
ราชการผมก็กลัวแหละ
เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
เนาะไม่ใช่
เอาพี่ดอนมานะครับ พี่ดอนมานะครับ
ผม
อ่าสายฮาพี่ดอนสายฮา
ผมก็ต้องกลัวดิครับ ผมต้องไป
อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ใครจะไปกล้าปั้มผู้ใหญ่ใช่เปล่า
อ๋อบัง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 
บอกหันที่หันมาหา
อ๋อเอาคุยกับพี่ดอนหน่อยคุยกับพี่ดอนหน่อยไม่ได้เจอนานนะครับ
ถ้า ถ้าเหมือนแต่เก่าคงจะ
อะไรไปลงนะ
ปั้มแล้ว
ยังเลยยังไม่เพิ่งลงกินสิบสองนาทีลืมคิดว่าคิดว่าอะไรนะอยู่สิบสองนาทีพอดีแล้วหมอคุยถึงสิบสองนาทีนะเพิ่งอัพตัวตัวเองกี้นี่
ดอนไลฟ์เหรอไลฟ์เหรอ
ไหลอยู่ครับผม
อ๋อพี่ดอนไลฟ์สดอยู่นะ
ครับผม ก็ผู้ใหญ่บอกให้ไหล
โอ้เชื่อเมียเลยนี่
เชื่อดิครับผม
โอ้ เชื่อเมียนะเชื่อเมีย
เพราะเขาเป็นผู้มีเป็นพบทบ
เพราะว่า
บบทบ
เราต้องเชื่อดิครับ
แต่หมวกโคตรเฟี้ยวอะ
เป็นไงหายหน้าหายตาช่วงนี้ไปทำอะไรอยู่
ทำอะไรก็อยู่ที่สวนครับขุดมันเสร็จเพิ่งเสร็จครับผม
เนี่ย
ขุดมันเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ
อืม
เรื่องประกาศห้ามทำกิจกรรมในช่วง
เมื่อวานเมื่อ วานซืนนั่นเอง
ลงลงมันเหรอ
ขุดมันครับ
สงกรานต์นี่แหละ
อืมพี่ดอนนะครับ
ครับผมพี่แจ
ไป
ขุดมันก็โอ้โหร้อน
ฮะ
ขุดขายเหรอ
ก็ขายเลยครับ ก็ขุดขายเลยครับ
กี่บาทกี่บาททุกวันนี้สามบาทไหม
สองบาทสองบาทแปดสิบ
สองบาท อ๋อ เกือบสามเนาะสองเกือบสาม
ไม่มีกิจกรรมอะไรเลยงดจ้า
ตันละสองพันแปดเมื่อกี้ก็รอบสุดท้ายก็ได้
ตันหนึ่งสองพันแปด
เมื่อกี้ได้เก้าเก้าเก้าตัน
พี่ดอนก็มี
โอ้หน้าเดือดไหม้เลยว่ะ
อากาศร้อนมากวันนี้
อืมหน้าไหม้เลยอะ
ก็ร้อน
ไม่ก็รอครับพี่อ๋อ
แหมพี่หรอหล่ออยู่แล้ว
โอ้ถั่วสองเม็ดนะ
ผมไม่กินเลยนะน่ะ
พี่หรอ
อ๋อให้ถั่วเราได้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 อ๋อขอบคุณครับ
ถั่ว
ลูกสวัสดี
ขอบคุณครับเอาสองเม็ดสองเม็ด
สวัสดีมาแม่
สองเม็ดเครียดน้อยเครียดสองเม็ดนะเครียดมากห้าเม็ด
อ้าวครับผมโอเคขอบคุณครับพี่หรอ
อันนี้เครียดมากเหรอ
เครียดมาก
อ้าว
เครียดมากเลยครับโหต้อง
พี่ดอนบอกเครียดมากครับ
ว่าจะปั๊มผู้ใหญ่ไม่ได้ปั๊มที่เครียดมากครับ
ก็นั่นน่ะเด้ดูดิ
อ้าวใช่ไหมแล้ว แฟนผู้ใหญ่ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะครับ พี่ดอนฝากนะครับ พี่ดอนฝาก
นี่ไงมันมันมันปั๊มแบบมันปั๊ม
พี่ดอนเครียดมากนะครับ ฝากถึงแม่ผู้ใหญ่นะครับ
พี่เจ๊สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เออเออทักทายครับ
ลืมทักทายพี่อ๋อเออพี่รัฐด้วย อือหือลืม
ทักทายพี่เจนะครับ พี่ดอน
ลืมครับผม
มารยาทดีจริงๆ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะไปทำคลิปเดี๋ยวขอลงก่อน
อะไรนะ
อ๋อ
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้ว่าไงนะเครียด
ครับผมผมก็ลืมไปเมื่อกี้โม
เครียดหนัก
เครียดเครียด
แต่
เครียดเรื่องอะไรบ้างครับ
เครียดหนัก
เครียดเรื่อง
อันดับแรก
ปั้มอะไรปั้มปั้มเออ
หลายเรื่องอะเรื่องอะไรล่ะ เรื่องหลายเรื่องมากแล้ว
กลับกล้องอ่ะกลับกล้องอ่ะเออ
อันเอากล้องแหม ใจมันต้องกล้าแหมโอ้ยเอา
โอ้โห
ดูสายตานะครับ ดูสายตานะครับ
เฉด
ดูสายตาครับ เอาว่าไหม
ว่าอะไรครับ
เอาจะปั้มมาไหน
ไม่กล้าหรอกครับ
นั่นน่ะเห็นไหม
ผมไม่กล้าปั้มหรอกเขาเป็นผู้ใหญ่เนอะเขาจะไม่กล้าปั้ม
อืม
อืมต้องให้เกียรติใช่ไหม
เอาเดี๋ยว
ต้องให้เกียรติผู้ใหญ่
โอ้อันนี้ครับ
เหลืองเลยนะ
สวัสดีพี่ดอน
ครับผมนี่มาลามกับเพื่อน
แฟน FC ทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ก็ต้องรอนะครับผม ก็ต้องรอน้องเดฟ
โอ้วันนี้สีสันนะพี่ดอนมา
ครับผม
ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับมีแต่พวกเรานะครับ ตอนนี้นะครับ มีแต่พวกเรานะครับเนาะอืมเย็นๆแล้ว
ก็คุณหมังเสร็จ ก็
ก็น่าจะเปิดหน้ากากก็ได้นิดนึงนะโอ้ยไม่ไหวแล้วครับ
สวัสดีแดงแฝงผมบอกสวัสดีเจ้าพี่อ๋อไอดอนสวัสดีครับ
ฮะทำไมเรียกเรียกเรียกไอ้ดอนล่ะ
อ๋อก็ F
ไอ้เนี่ย
FC เนี่ยสวัสดีครับพี่อ๋อไอดอน
ไอ้อ๋อ
อ่
เขาบอก
ไอ้ไอ้อ๋อ
าไอ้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 
อืมผมก็อ่านผมก็ตอบอยู่เมียนเขาไง
รู้สึกยังไงครับ
สบาย
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีรู้สึกไง
ที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์ปีนี้ครับไม่ได้
อ๋อไม่รู้สึกไงธรรมดาครับผม
ได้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 มาสมัครร้องเพลงกับเขาไหมเนี่ย
ก็สมัครอยู่ครับผม
สมัครสมัคร
สมัครแต่ว่าเขางดเนาะ
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ครับผมเขาเลื่อนก็
เรื่องเราจะร้องกันสองคนดี
ก็ได้
ก็ได้
อืม
เอาเลย
เอาเลย
แล้วก็จะซ้อมอยู่ครับผม
นี่ทำไมจะได้หุ่นอย่างพี่ดอนนะกูนี่เนาะ
อื้อหืออยากได้หุ่นเหมือนผม
หุ่นดีเนาะหุ่นดี
เออ
เฟี้ยวมากอะ
ฮะ
เรากินแล้ว
อะไรนะบวมเบียร์
อ้าวพี่รัฐ
ข่าว
ให้วันนี้
พี่รัฐบอกบวมเบียร์นะ
กินแล้วข่าว
โอ้หลักฐานหลักฐาน
เฮ้ยน้ำชาน้ำชา
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้กินเบียร์กินแล้วข่าวสบายดีครับ
กินเหล้าขาวโอ้จะเปลี่ยนไปกินเหล้าขาวใช่ไหมนี่
สบายดีครับพี่ดอยสวัสดีครับผมพี่สวัสดี
สองซาวบอกสองซาวเนาะ
สี่สิบเหรอ
ครับผมสวัสดีครับ
สองซาวสองซาวโอ้นี่ขาแรงเนี่ยขาตัวจนเอาจนเอาเทปกัดไข่แล้วไป
สวัสดีนะครับงั้นสวัสดีพี่ดอนสวัสดีครับ คุณพี่สุกัญญาครับผม
อะเดี๋ยวหันไปดูคนลำนะครับเนาะเริ่มลำแล้วนะครับ โอ้สวยบรรยากาศ
เนี่ยพอหอมปากหอมคอนะครับกับพี่ดอน
ครับผม
ให้ FC หายคิดถึงหน่อยนะ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ก็มาค่ำๆมาก็แดดร้อนก็เหนื่อยหน่อย
แดดแดดแดดยิงแดดยิง
อากาศร้อนมากเลย
วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์แรกนะครับกับพี่ดอน เพราะว่าพี่ดอนจะมาช่วงค่ำๆหน่อยเนาะเพราะว่าไปขุดมันอยู่เนาะ
ครับผมใช่
บางทีก็มืดเลยครับ
มืดเลยอ่ะโอ้โหจะหา
ก็มืด ก็
บางทีก็แอบมาคนเดียวก็มี
ถ้ามา <laughs> ถ้ามาตอนกลางวันก็จะร้อน
มากับแม่ผู้ใหญ่มากับแม่ผู้ใหญ่ พี่ดอนไม่ไม่ค่อยมาคนเดียวหรอก
อ๋อ ต้องไปดู
ไปครับไปไปไปเรียกแล้ว
ต้องไปดูเขาลำก่อน
ไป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 
ครับมองหน้าแล้วไปไหนวะผัวกูอะ
ไปไหนอะหัวกู
ผัวต้นไหนด้วย
นี่ครับ แม่ผู้ใหญ่กำลังรำอยู่นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ นี่ครับปู่ปาริจิตนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ MU9 Channel ด้วยนะครับนู่นครับลุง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 อยู่นู่นนะครับลุง เห็นไหมครับ เห็นลุงไหมครับนู่นหดต้นไม้อยู่นะคุณนะลุงก็รดน้ำต้นไม้อยู่นะครับ
แม่ผู้ใหญ่บ้าน แม่ผู้ใหญ่บ้านกกอกนะครับรอบๆคุณป้าคำใสนะครับ นี่ใหญ่ชนใหญ่ครับผู้ใหญ่บ้านภรรยาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านขัวสูงนะครับ เจอกันครับชนกันครับ ใหญ่ชนใหญ่
แม่ผู้ใหญ่ เจอเมียแม่ผู้ใหญ่
ใหญ่ชนใหญ่ไง
นี่เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe MU NINE Channel ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเอาก่อนลงคลิป2 SJ นะล่อศิลปินดังครับลุ้นรางวัล
ยายจำลองเดินเดือดอยู่คนเดียว
เดือดเหรอ
เออ
เอาไปเอาดิไปเอาดิไปเอาดิ
นะวิ่งไง
ไปเอาดิอันไหนขอผมสุยๆด้วยนะผมสุยนิดนึงอะพี่เจได้ยินข่าวว่าพี่เจบอกยายจำลองเดือดอยู่นะครับ จะรู้จะจริงหรือเปล่านะครับ
อ้าวแกลงไลฟ์แล้วว่ะ
จะจริงหรือเปล่าน้ำรอดูนะครับ
แกลงไลฟ์เลย
ยัง
เอาเว้ย
เอาตามเดี๋ยวตามพี่เจไปนะครับเอาวิ่งวิ่งเอาวิ่งด้วยอะ
เอาเว้ยข่าวว่ายายจำลองยายจำลองเดือดว่ะ
ใช่ไหมเอาไปดูพี่มา
เร็ว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไร อะไร ก็ลองของขึ้นโอ้
โอ้โห เมื่อกี้
ได้ยินข่าวเอาพี่เจ
เมื่อกี้ผมยืนอยู่ฝั่งนู้นแวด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 ดูแถวหน้าบ้านป้าแตนเนี่ย
เอาแวดแวด
ไม่รู้อะไรขอดูหน่อย
FC บางคน
เออ
FC ว่า
เออ
อะไรนะ
อืม
น้องไอ้กับนกยุงอะไรว่ายายลองให้มาบอกด่านกยุง
เออ อืม
ค่อยยังบ่รู้เรื่องเลย
อืม
ค่อยยังรู้ว่ามันติดต่อค่อยตอนไหนวะ
อืม
ฮะ
อืม
ไอคนที่บอกว่ายายจำลองให้มาด่านกยุง และไอ้คนนั้นนะค่อยติดต่อมันตอนไหน
อืม อืม
ฮะ
อืม
แล้วไปด่าตอนไหน
ยายจะ FC บอกยายจำลองให้มาด่านกยูงหน่อย
ว่านกยุงเสียเสียหายหาย ว่าน้องไอซ์ส่งน้ำพริกอะไรตอนสุดท้ายนี่ส่งอะไรมาค่อยยังไม่รู้ว่าเขา
ป่วนป่วนน่าจะป่วน
ประมาณประมาณนะพิมพ์มาให้ยายจำลองไปด่า
ส่งอะไรส่งน้ำพริก ส่งน้ำพริกบ่อนกยูง
ต้องถามคนนี้รู้ดีนะ
อ่าแล้วเขาส่งน้ำพริกมาให้คุณไม่ได้จ้ำกับนกยูงคุณโมโหบ่
จดตัวจดตัว
นี่
น่าจะป่วนน่าจะป่วน
ฮะ ปวนก็ช่างอย่ามาเอาชื่อเสียงยายไปขาย เดี๋ยวยายจะไปส่งให้ตำรวจเด้อทนายก็มาด้วยนี่หาว่ายายไป
โอเคนะครับพี่เจต่อเลยนะครับ
ให้คนอื่นด่า อะไรยาย
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ.